พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาร่วมชีวิตกับมนุษย์เรา และในขณะที่กำลังร่วมชีวิตกับมนุษย์เรานั้น พระองค์ทรงเติมชีวิตของเรา ความเป็นมนุษย์ของเราให้เต็มเปี่ยม พระองค์ทรงต้องการจะนำมนุษย์กลับไปสู่จุดเริ่มต้นของการสร้าง พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาด้วยมือของพระองค์ และทรงสร้างมนุษย์มาตามพระฉายาของพระองค์ ฉะนั้นความเป็นมนุษย์จึงไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ เวลาที่พระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงใช้เวลา สามสิบ ปีเป็นมนุษย์เหมือนเราทุกอย่าง ดำเนินชีวิตในความเรียบง่าย ในชีวิตครอบครัว ในชีวิตสังคม ในชีวิตศาสนา ในวิถีของการทำมาหากินเหมือนกับเราทุกอย่าง เป็นเวลา สามสิบ ปี เป็นการบ่งบอกว่าพระองค์ทรงต้องการจะบอกให้มนุษย์แต่ละคนได้รับรู้ว่าความเป็นมนุษย์นั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงใช้เวลาสำหรับเทศสอน และในสุดท้ายก็ทรงไถ่กู้มนุษยชาติด้วยความตายของพระองค์นั้นแค่เวลา สาม ปี ในช่วงของการที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงต้องการจะเติมเต็มชีวิตของเราในความเรียบง่ายในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน เพื่อในขณะที่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตอยู่นั้น พระองค์ทรงทำให้ความเป็นมนุษย์มีความเต็มเปี่ยมขึ้น เพราะว่าความเป็นมนุษย์ได้รับการเชื่อมโยงกับความเป็นพระเจ้าในตัวพระเยซูเจ้า ความเป็นมนุษย์จึงมีศักดิ์ศรีสูงส่ง ทรงต้องการจะยืนยันว่าเป็นมนุษย์นั้นยิ่งใหญ่แล้ว เพราะว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเอง เวลาที่ลงมาทรงดำเนินชีวิตมนุษย์เป็นเวลานาน ก่อนที่จะประกาศพระองค์เป็นพระผู้ไถ่และไถ่กู้มนุษยชาติ นี่คือข่าวดียิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงนำมาให้ พร้อมกับข่าวดีอื่นๆที่พระองค์ทรงต้องการจะประกาศ พระองค์ทรงต้องการจะใช้เวลาเพื่ออยู่กับความเป็นมนุษย์ให้มาก ทำให้เราสามารถเรียนรู้ความเป็นมนุษย์จากการเป็นมนุษย์ของพระองค์ พระสันตะปาปานักบุญยอห์นปอนที่สองยืนยันว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสอนมนุษย์ให้รู้ว่าการดำเนินชีวิตมนุษย์แท้นั้นควรจะดำเนินอย่างไร หลังจากนั้นพระองค์จึงประกาศเป็นทางการถึงแผนการของการไถ่กู้มนุษย์ให้รอดพ้น และในขณะที่ทรงประกาศนั้นพระองค์ทรงต้องการจะให้ทุกคนได้รับข่าวดีนี้ ช่วงเวลาสามปีที่พระองค์ทรงใช้เพื่อเทศสอนนั้นดูเหมือนจะสั้นเกิน ฉะนั้นพระองค์จึงต้องขอความร่วมมือของผู้ร่วมงานหลายคนช่วยกันประกาศข่าวดี ไปทุกแห่งที่สามารถไปได้เพื่อจะได้ประกาศข่าวดี พระวรสารของนบุญมาระโกบทที่หกข้อเจ็ดถึงข้อสิบสามพูดถึงการที่พระองค์ทรงส่งศิษย์ของพระองค์ ไปประกาศข่าวดีในที่ต่างๆ ทรงต้องการจะบอกศิษย์ของพระองค์ว่า ข่าวดีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสุดยอดของทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้น เวลาที่จะไปประกาศนั้นพระองค์จึงบอกเขาให้ทำตามเงื่อนไข ที่พระองค์ทรงกำหนดเอาไว้ชัดเจน นบุญมาระโกรายงานว่า ทรงเรียกอัครสาวกสิบสองคนเข้ามาพบ และทรงเริ่มส่งเขาเป็นคู่คู่ ประทานอำนาจเหนือปีศาจ ทรงกำชับพวกเขาไม่ให้นำสิ่งใดไปด้วย นอกจากไม้เท้าเท่านั้น ไม่มีอาหาร ไม่มีย่าม ไม่ให้มีเศษเงินใส่ไถ่ ให้สวมรองเท้าได้ แต่ไม่ให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย เหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่าข่าวดีที่พวกเขากำลังไปประกาศนั้นมีครบหมดทุกอย่างแล้ว และเมื่อพวกเขาไปประกาศ พวกเขาไปและประกาศข่าวดี อย่างที่ข่าวดีเป็น ไม่ต้องมีตัวประกอบ ไม่ต้องมีตัวแปรอื่นที่เข้าไป เพราะว่าในข่าวดีนั้นมีสิ่งยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ที่น่าสังเกตก็คือเวลาที่พระองค์บอกว่าให้ไปประกาศข่าวดีนั้น พระองค์ส่งพวกเขาไปเป็นคู่ ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนร่วมทาง แต่เป็นการยืนยันว่าข่าวดีนั้นต้องเป็นรูปธรรม เพื่อประกาศข่าวดีให้เห็นเป็นรูปธรรมนั้น ต้องมีตัวอย่างของข่าวดี พวกเขาสองคนไปประกาศข่าวดีของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงรัก และทรงต้องการให้มนุษย์รักกันและกันตามเยี่ยงอย่างของพระองค์นั้น สองคนไปต้องเป็นประจักษ์พยานของความรัก การที่จะรักคนเดียวนั้น คงเป็นไปได้ยาก ต้องมีสองคนขึ้นไป และเมื่อสองคนไปและมีความรัก และแสดงออกซึ่งความรักต่อกันและกันอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว ข่าวดีที่พวกเขาประกาศนั้นมีประจักษ์พยาน มีหลักฐานให้เห็นเป็นรูปธรรม พระองค์ทรงต้องการจะให้เราแต่ละคนในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์ ที่จะทำสิ่งเดียวกัน ข่าวดีนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ข่าวดี ที่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าไม่มีตัวอย่างสินค้าของข่าวดีก็จะไร้ค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ที่ต้องการเห็นอะไรอย่างเป็นรูปธรรม ศิษย์ของพระองค์แต่ละคนจึงต้องดำเนินชีวิตเป็นข่าวดีแล้ว ต้องทำให้ข่าวดีนั้นออกมาเป็นรูปธรรม ทำให้คนเห็นได้ชัดเจน จนกระทั่งสามารถยืนยันได้ว่าข่าวดีนี้มีฤทธิเดช ข่าวดีนี้มีอานุภาพ ข่าวดีนี้มีศักยภาพ เพราะทำให้สิ่งที่ข่าวดีระบุถึงนั้นกลับกลายเป็นชีวิตของคนที่ประกาศ ศิษย์ของพระเยซูเจ้าแต่ละคนได้รับการเชิญจากพระองค์ให้ร่วมมือกับพระองค์ในการประกาศข่าวดีนี้ต่อไป แต่เงื่อนไขนั้นก็คือต้องเป็นประจักษ์พยานของข่าวดีด้วยชีวิตด้วย การที่จะพูดด้วยคำพูดอย่างเดียวนั้นก็คงจะไม่มีค่า แต่เมื่อพูดแล้วแสดงออกซึ่งชีวิตและการกระทำอย่างเห็นได้เป็นรูปธรรม เมื่อนั้นแหละข่าวดีจึงจะเป็นข่าวดีที่น่าเชื่อถือ